อาจารย์เอาเรื่องแจ็กแปปโฮหน่อยไหมคะ คือในญี่ปุ่นคือมันขนาดไหนคะ หรือมันก็เป็นข่าวแบบเบี้ยบ้ายอะไร
นี่ก็ไปอีกตลาดหนึ่งที่ลงไปเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลงไปหาไผ่ต้องนั่งลิฟต์ลงไปถ้าจะไปคุณแจ็คนี่ฉันต้องขุดดินลงไปหาคุณแจ็คเพราะลงไปลงไปมากกว่านั้นอีกนะฮะเอ่อใครจะว่าว่าปวินเนี่ยเป็นคนเอ่อมีชนชั้นค่ะดิฉันมีค่ะเอ่อขอแบบนะไม่อยากไปเกือกกลัวแต่เอาล่ะฉันก็ต้องพูดก็ต้องพูดคือขวานถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นในญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงเวลาอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสถานการณ์หนึ่งที่มันที่มันอาจจะอาจจะไม่ซีเรียสอะไรมันดันมาเกิดตอนนี้พอดี ด้วยได้สองสามสาเหตุคือมันดันมาเกิดช่วงพีคของของรัฐบาลญี่ปุ่นที่เราดันมีรัฐบาลใหม่มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วขวัญเชื่อไหมในบรรดานโยบายทั้งหมดเนี่ยนะซึ่งรัฐบาลสามารถจะพูดได้ทั้งหมดมีเยอะแยะมากมายเพราะญี่ปุ่นก็มีปัญหารุมเร้าปัญหาแรกเลยของญี่ปุ่นคือการจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าเป็น
อืม
foreigner คนต่างชาตินี่คือมันเป็นอันดับหนึ่งเลยของรัฐบาลของคุณซานาเอะเอ่อมันถึงมันถึงผมบอกไงว่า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 มันมันดันเกิดขึ้นในช่วงมันไม่ดีเลยคืออย่างยกอย่างเช่นวันนี้เอาขวัญวันนี้เลยนะประมาณสองเมืองในญี่ปุ่นมีการจัดขบวนคือญี่ปุ่นมันเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีการประท้วงแต่สองสองเมืองเนี่ยมีการประท้วงประท้วงคนต่างชาติ
โอ้ อ๋อ
in general นะเขาไม่ได้ถึงขนาดประท้วงอีแจ็คนี่หรอก <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเออมันออกมาเลยไม่เอาคนต่างชาติเฮงตายเฮงตายอะไรอย่างเงี้ยคือเออแล้วก็คือผมอยู่มาสิบกว่าปีมันไม่เคยปีอ้าวเนี่ยคือมันมาเกิดช่วงนี้แล้วก็แล้วก็นายกรัฐมนตรีนี้เนี่ยก็คือใช้เออตอนนี้ตอนนี้ประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกมันเลี้ยวขวากันหมดแล้วนะฮะอย่างที่รู้กันอยู่เอ่อคุณเสน่ห์เนี่ยขึ้นมาก็เพราะนโยบายชาตินิยมก็คงจำเป็นจะต้องอยู่กับนโยบายชาตินิยมต่อไปโอ้แล้วมันมันมีนโยบายที่มันมันออกมาเป็นรูปธรรมหลายๆอย่างนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการต่อนี้ต่อนี้ต้นไปเนี่ยจะมีความเอ่อเข้มงวดมากเรื่องเกี่ยวกับคนที่เป็นคนต่างชาติอยู่ญี่ปุ่นอย่างผิดกฎหมายแต่ก่อนนี้ยังแบบหลับหลับหูหลับตาบ้างนี้จะส่งออกส่งออกส่งออกเลยอีกอันนึงคือเรื่องเกี่ยวกับเอ่ออาจจะต้องพิจารณาเรื่องการให้วีซ่ากับบางประเทศนะฮะผมยังไม่คิดว่ามันจะไปไกลถึงประเทศไทยในกรณีคุณแจ็คแต่มันก็อาจจะมันอาจจะเกิดขึ้นกับประเทศอื่นๆนะฮะซึ่งญี่ปุ่นพูดแล้วแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของคนต่างชาติในญี่ปุ่นเนี่ยมันไปมันยกไปทั้งหมดเลยแจ็คดันเกิดเรื่องขึ้นตอนนี้อ่ะประเด็นแรกนะคือมันดันมาตกหลุมตรงนี้พอดีตกหลุมของการเกิดขึ้นของชาตินิยมที่เกลียดต่างชาติของญี่ปุ่นในยุคปียี่สิบยี่สิบห้าประการที่สองคือมันก็ดันไปเกิดตรงจุดนั้นด้วยจุดที่มันจุดที่มันเป็นจุดที่มันฮอตมากๆอ่ะคือคนแถวนั้นเขาบ่นแล้วบ่นอีกแล้วผมเนี่ยเพิ่งไปมาไม่นานนี้เองแล้วเราเห็นผมไปมอนิเตอร์ผมเห็นเลยว่าเออจริงๆมันน่ารำคาญมากเอาผ้าดำไปปิดแล้วนะฮะเพราะคนมันข้ามหลงข้ามไปข้ามมามันไม่รอไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแจ็คก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปเต้นอยู่บนนั้นคือมันมันมันผิดทุกอย่างมันผิดคือมันผิดทั้งในแง่ของจารีตนะฮะแล้วก็ผิดจริงๆผิดในแง่ของกฎหมายด้วยเพราะญี่ปุ่นมีกฎหมายของการที่ห้ามทำตัวให้เป็น
อา อืม
สิ่งน่ารำคาญของชุมชนและสังคม ถ้าเขาตีความที่ว่าเป็นสิ่งน่ารำคาญเนี่ย คือจริงๆนะอีแจ็คเนี่ยถ้าเกิดไม่เห็นมันเต้นนะ เห็นแค่ตัวมันเนี่ยนะก็เป็นสิ่งน่ารำคาญแล้ว เออรำคาญลูกตามาก <chuckles> โทษทีนะ เออ แต่มันมันมันผิดมันผิดทั้งจารีตและมันผิดทั้งกฎหมายด้วยคือเอาล่ะเล่าซะยืดยาวก็เลยจะบอกว่าเออมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่ลงไปเจาะเรื่องประเทศไทยอย่างเดียวแต่เป็นประเด็น as a whole เอ่อของญี่ปุ่นณวันนี้ คือกระแสของการที่ไม่ชอบต่างชาตินะฮะมันในญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องใหม่เลย มันมันเกิดขึ้นมาไม่รู้กี่ทศวรรษต่อกี่ทศวรรษส่วนหนึ่งเป็นเพราะประเทศญี่ปุ่นเป็นเกาะ มันเป็นประเทศที่ homogeneous มันมันทำให้รู้สึกว่าการเข้ามาของต่างชาติเป็นการรุกรานของเขาแล้วญี่ปุ่นก็เป็นชาติที่รู้สึกมันมันก็รักสงบใครมาขวัญมาหลายรอบขวัญก็คงรู้ จนเรารู้สึกว่าเออเราเป็นคนญี่ปุ่นไปแล้วเราจะทำอะไรเนี่ยโอ้เราไม่อยากให้เขารู้เราเป็นคนต่างชาติเลยเพราะมันจะอยู่ลำบากอ่ะพูดจริงขึ้นรถไฟเราก็แน่แน่เราก็ต้องเงียบกริบอะไรอย่างเงี้ยจะข้ามถนนเราต้องรอสัญญาณนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คนต่างชาติมาแล้วมันก็มันก็ไม่อ่ะมันก็เลยคือพอมันเกิดสถานการณ์งั้นปุ๊บเนี่ยชาตินิยมของซานาเอะมันก็เลยมีมันก็เลย make sense ไง
อืม อาอาอาจารย์
นี่มันยังไม่ยังไม่ ยังไม่ไปถึงเรื่องเกี่ยวกับสงครามที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะใครว่าอยู่อุ้ยอาจารย์สบายแล้วอาจารย์ไม่ต้องพูดเลยเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยมันอันตรายมากจากสงครามกับเขมร <chuckles> ฉันก็อาจจะถูกระเบิดค่ะจากจากเมืองจีน
เออ คือ เอ่อ อาจา อาจารย์ขอสั้น ๆ ได้ไหมคะ อีกสักนิดหนึ่งค่ะ คือมันซีเรียสแค่ไหนคะ รอบล่าสุดนี้ค่ะ
มากตอนนี้ซีเรียสมากซีเรียสมากตรงที่ว่าเอ่อไต้หวันอย่าไปแตะเด็ดขาดไต้หวันเป็นอะไรที่แตะไม่ได้เด็ดขาดเพราะจีนเนี่ยมองไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศตั้งแต่
อ๋อ อืม
ปีมะโว้แล้วคืออันนี้ไม่ต้องคือทุกคนก็คงจะรู้ใช่ไหมฮะเอ่อคิดคิดดูแล้วกันว่าจีนเนี่ยมีน้ำหนักแค่ไหนที่สามารถยับยั้ง after all this time นะจะจะบอกตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองอ่ะสามารถยับยั้งให้ไต้หวันไม่มีสถานะเป็นประเทศได้จนถึงทุกวันนี้ไต้หวันไม่มีสถานะเป็นประเทศนะคะเพราะฉะนั้นการที่บางทีผู้สื่อข่าวเรียกว่าประเทศไต้หวันอันนี้คือผิดนะคะนะฮะเพราะว่าเอาล่ะคุณจะรักประชาธิปไตยแค่ไหนก็ตามคุณจะมองว่าไต้หวันไม่ได้แต่ในแง่ขององค์การสหประชาชาติไต้หวันยังไม่ใช่ประเทศเพราะว่ายังถือว่าจีนยังเคลมอยู่แต่เราญี่ปุ่นก็ดันไปบอกว่าจะช่วยไต้หวันถ้าเกิดมีการถูกรุกรานโอ้โหเท่านั้นแหละคือธรรมดาที่เขาไม่พูดกันเนี่ยนะจีนกับญี่ปุ่นก็ไม่มองหน้ากันอยู่แล้วชัดด้วยสองสองสาเหตุอย่างต่ำๆสาเหตุแรกคือบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ญี่ปุ่นเข้าไปทำในจีนที่มันโหดร้ายป่าเถื่อนมากกับอันนึงที่มันยังมีอยู่คือการเคลมการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะทับซ้อนซึ่งมันมันไม่ลงตัวสักทีเอาล่ะเดี๋ยวไม่อยากพูดยาวคือที่มันบอกว่ามันเลยเถิดไปมากเนี่ยเพราะว่าการแล้วจีนก็รู้อยู่แล้วจีนตอบโต้ทันทีคือจีนเนี่ยมันไม่ใช่จีนปีหนึ่งเก้าสี่เก้านี่คือก่อนหนึ่งเก้าสี่เก้าคือยอมญี่ปุ่นยอมยอมยอมจีนมันเป็นจีนมันเป็นจีนยุคใหม่ที่มันไม่ยอมอีกแล้วใช่ไหมสั่งให้คนไม่เดินทางไปญี่ปุ่นเลยแล้วก็มีการ
อืม
cancel ตั๋วไปแล้วครึ่งล้านแล้วก็งดการนำเข้าอาหารทะเลทั้งหมดของญี่ปุ่นแล้วเราไปเห็นผมเขียนไปใน
อืม
Facebook เราเห็นผมเห็นคนไทยไปเม้นต์นะคือก็จริงๆก็บางทีก็เหนื่อยบางทีบางที จะบอกโง่ก็เงียบอาจจะแรงเกินไปว่าดีแล้วจะไม่ไม่ต้องญี่ปุ่นอย่าไปทำการค้ากับมันเนี่ยปล่อยให้มันอีประเทศมันเนี่ยคือในในแง่ของความสะใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ในเรื่องของความเป็นจริงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้และอีกประการหนึ่งคือฉันก็งงนะเธอจะเอายังไงคือตอนที่เรามีจัดคณะไปเยือนจีนแล้วก็อุ้ยจีนน่ารักนู่นนี่นั่น <laughs> นี่ตลกมากจีนน่าจีนซื้อข้าวเราแต่พอจีนทะเลาะกับญี่ปุ่นปุ๊บเราไปเข้าข้างญี่ปุ่นแล้วด่าจีนเออสรุปมึง make up your mind เหนื่อย